สวัสดีสบายดีพี่น้อง วันนี้มาคบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานเนาะ ที่ ครั้งที่สองที่เราไม่ได้ใบเลยอะ่ะ ไม่ได้ใบอะไรคะ ก็คือ ใบของเรา ใบอ่อนที่แตกอ่อนมา ครั้งที่สองแล้วทุกคน นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเขาร่วงหมดเลย นี่เขาเพิ่งจะออกมาใหม่อีกนะเนี่ย อันนี้ครั้งที่สามนะ รอดูนะ ครั้งที่สามนี่เราว่า เราจะลองงดยาที่เราเคยฉีดมาสองรอบที่เขาเป็นน่ะ เนาะ จะงดยาดูว่าเราจะไม่เติมเติมให้เขา เพราะเราเติมยามาทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะนี่ไหม เราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียหายของเขาอะเนาะ พอเราเราดูก่อนว่างวดนี้เราจะไม่ฉีดไม่พ่นเขาเพราะเราจะฉีดแค่ยาป้องกันแมลงอย่างเดียว นี่เขากำลังแตกอ่อนออกมาทุกคนเนี่ย เนี่ยสองรอบแล้วเนี่ย เนี่ยเขากำลังแตกเนาะ เนี่ยใบเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใบหงิกใบงอแล้วก็ร่วงหมดเลย ใบทุเรียนเราก็เลยเป็นก่างแบบนี้ค่ะทุกคน เนาะ อาจจะเป็นสาเหตุตรงนี้ ตอนนี้เราแค่วิเคราะห์นะคะ เราไม่ได้ แบบ พันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเรา เพิ่งจะใส่เพิ่งจะเติมไปนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำเราใช้ไม่ถูกใช้แบบไม่ถูกวิธี หรือยังไง หรือว่า ใช้เยอะไปหรือเปล่าเนาะ ลองถามคนผู้ที่เขาพ่นค่ะ นั่นก็คือคุณพ่อน้องไอติมเขาอะ เนี่ย เป็นเป็นหมดเลยนะ แปลงที่เราไม่ได้ไปพ่นน่ะ ข้างบนแปลงของพวงมณี ไม่ได้ไปพ่นเขาเลย อายายาที่เราไม่ได้ไปพ่นเขาใบเขาไม่เป็น แต่แปลงไหนที่เราพ่นไปอ่ะเป็นทุกแปลง มันมีแปลงเดียวที่เราไม่ถึงเขา เมื่อที่ไหร่ก็เขาหมด หมดก่อนก็ ไม่ได้ขึ้นไปพ่นปล่อยไปอย่างนั้นแหละทุกคน ไปดูเดี๋ยวแม่น้องทีมจะพาขึ้นไปดูเนาะแล้วจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งไอ้ตัวนั้นนะที่เราไม่ได้พ่นยา แต่เขาไม่ได้เป็นเลย แม่น้องติมก็พาเข้ามาดูค่ะทุกคน อันนี้อาจจะเป็นใน ส่วนที่เรา เราตั้งประเด็นไว้ แต่จะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน เราก็ยังไม่พันธงนะเนาะพอเรารอดูงวดนี้ก่อนว่าเราจะไม่พ่น เราจะปล่อยเขาแตกใบอ่อน แล้วเราจะพ่นแค่ยาฆ่าแมลง ป้องกันแมลง เราจะไม่ใส่ ยาตัวนั้นนะคะ อ่า นี่ค่ะทุกคน เรามาดูแต่ละต้นนะ เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกทุกทุก ทุกต้นเลยทุกคนเนี่ยนะ ใบทุเรียนถ้าเขาไม่ได้ใบ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ใบร่วงหมดเลย นี่ก็คือ ลักษณะเป็นแบบนี้ เราว่า คงจะไม่ใช่ยาไม่ใช่แมลงเข้ามากัดมาต่อยหรอกเป็นเพราะ ยาที่เราพ่นนี่แหละ เนาะ ก็รอดูติดตามดูต่อไปทุกคนว่าเราจะนั่นยังไงเนาะเราจะรอดู เบิ่งงวดที่ผ่านที่จะเนี่ยที่แตกแตกอ่อนนี่เราจะไม่พ่น เราเคยตกเราพูดคุยกันแล้วกับแฟน เราจะลองดูว่าเป็นเพราะเขาไหม แต่ถ้าจะให้เราเอ่ยชื่อเราก็ไม่เอ่ยนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้รู้ไง อ่ะสำหรับคลิปนี้น้องติมขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปดู แปลงข้างบนพวงมณีที่เราไปไม่ไปพ่นทั้งสองรอบเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สบายดี